ป่วยจนไปถึงขั้นประสาทหลอนแล้ว ป่วยแล้วเป็นประสาทหลอน จะไปยก ต้ม ซุปเปอร์ตีนไก่ลงมากิน เมื่อวานนอนนอนทับแขนตัวเองหรือเปล่าตื่นขึ้นมาปวดเจ็บมากเดี๋ยวต้องพ่นยา ข้างซ้าย เจ็บมากปวดมากต้องรีบยกเดี๋ยวมันแห้ง โอ้ย เมื่อกี้เราอุ่นสปาเกตตี้มันไม่ร้อนไง ซื้อชั้นจากโฮมโปรมาดีมาก <coughs> ซื้อจาก Shopee Lazada พวกนี้มันหลอกลวงสิบแปดมงกุฎ ของไม่ตรงปก เดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมดูนะ เนี่ยฉันซื้อจาก โฮมโปรนะ สองพันเจ็ดดูชั้นสิ แล้วฉันก็เอามาไว้เนี่ย ไว้หม้ออบลมร้อนเนี่ยดูชั้นเนี่ยสามอัน เนี่ยสามชั้น แข็งแรงเลย เนี่ยแข็งแรงมากคุณผู้ชมเห็นหรือเปล่า เนี่ยเห็นหรือเปล่า แต่สั่งจาก ฮอป Shopee Lazada แม่งเหี้ย ของไม่ตรงปก เหี้ยมากๆเลย สิบแปดมงกุฎ โอ้ย พี่แขกร้านขวัญข้าวเขาทำ ต้มซุปเปอร์ตีนไก่ให้กิน อีเกียก็โคตรแพงเลยซื้อไม่ได้ขายของแพงมาก นี่ ซุปเปอร์ตีนไก่ ให้คุณผู้ชมดู สดร้อนๆแซ่บๆนี่ค่ะ ช่วยแชร์ให้แม่หน่อยนะคะ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่าน แชร์ให้แม่หน่อยค่ะอุ้ยคุยหล่น แชร์ให้แม่หน่อยนะคะ ซุปเปอร์ตีนไก่ เพจปิดกั้นเพจปิดกั้นแชร์ให้แม่หน่อยเปิดเป็นสาธารณะให้ด้วยนะคะ โอ้ย ร้อนสะใจเลย สปากกระทืบ เส้นมันเหนียวหนุบ เฟซบุ๊กอะมันทำอย่างเงี้ยคนก็ยิ่งหนีหนีหนีไปแพลตฟอร์มอื่น เพราะอะไร มันหาไม่เจอไงแล้วคนจะซื้อโฆษณามันใครจะกล้าซื้อ จองเงินที่อยากมาซื้อ ขอบคุณมากนะคะ มันจะนิก อืม อืม มันจะนิกแบบนิวอิงกะ ที่สั่งสเปรย์ตัดสนั่นไปปุ๊บมาใช้ เมื่อวานพี่แขกขวัญข้าวเขาก็ปวดขาปวดปวดขาเขาก็ ส่งไลน์มาแล้วก็ให้วินมาเอา แม่ให้พี่แขกไปสามขวดฟรีแล้วไม่คิดตังค์ เพราะว่าเวลาเราซื้อสั่งข้าวเข้ามากินอ่ะเขาแถมอันนี้เขาก็แถมให้แม่นะเนี่ยเขาแถมให้ ซุปเปอร์ตีนไก่เนี่ยเขาแถมให้ อร่อยด้วยร้อน ไป อร่อยด้วยร้อนดี อ่า มนยาเนก มนยาเนตบอกว่าใครๆก็รักแม่ค่ะเพราะแม่มีเมตตากับทุกคนขอบคุณค่ะมนยาเนตขอบคุณค่ะ น่ารักจริงๆเลย พรุ่งนี้ก็รู้ละ วันที่สาม ว่าก้าวไกลจะโดนยุบพรรคหรือเปล่า ไม่ได้อุ่นข้าวเรามากินแต่จริงๆมันต้องกินกับข้าวนะ ต้มซุปเปอร์แต่มันจะเสียเวลาไงมัวแต่ไปอุ่นข้าวขึ้นขึ้นลงลงไม่ได้ไม่ได้ไลฟ์เลย กินสปาเกตตี้ให้หมดก่อน ถูกค่ะถูกค่ะ ไม่ถูกรางวัลที่หนึ่งไง มีคนไปด่าฉัน อีกแพลตฟอร์มหนึ่งบอกว่า อีนี่จะไปซื้อรถมันไม่เคยซื้อ ไปซื้อรถเบนซ์ก็ไปต่อเขาเป็นล้านใครจะขายอีสัตว์ มึงรู้ไหมรถเบนซ์น่ะล่าสุดเนี่ยรถไปคันหนึ่งอ่ะเก้าแสน เขาลดเขาขายลดราคาเพราะมันขายไม่ออก ไฟแนนซ์ไม่ยอมปล่อยกู้ เขากลัวหนี้เสีย คนที่ซื้อไปใจร้อนซื้อไปปุ๊บอ่ะ นั่งร้องไห้เลย เพราะอะไรซื้อวันนี้พอพรุ่งนี้แม่งประกาศลดราคาละเก้าแสนเท่ากับมันขาดทุนไปละหนึ่งล้าน ใช้เงินต้องฉลาดอีสัตว์ อย่าดีแต่เก่งคอมเมนต์ พอเขาแจ้งความดำเนินคดีขึ้นมาอุ้ย ยกมือไหว้ขอโทษรู้เท่าไม่ถึงการอย่างงู้นอย่างนี้ แล้วพวกที่ซื้อรถคันสี่ห้าสิบล้านพวกนั้นเนี่ย มันเปิดเว็บพนันออนไลน์ รู้หรือเปล่า มันเลยรวยเลยเว็บพนันออนไลน์อ่ะปีหนึ่งเป็นหมื่นล้าน มันจะซื้อรถคันสี่ห้าสิบล้านได้เพราะมันเปิดเว็บพนันออนไลน์ มันฟอกเงิน เหมือนไม่ก็ปั่นหุ้น เหมือนหุ้นสตาร์กอะเห็นไหม โกงไปตั้งหมื่นห้าพันล้าน แล้วยักย้ายเงินไปต่างประเทศหมดแล้ว แล้วก็ไปตามจับมันมาก็ จะไปยึดทรัพย์มันปรากฏว่าทรัพย์อ่ะมันยักย้ายไปต่างประเทศหมดยึดไม่ได้อะ อีสัตว์ โง่แล้วมาด่ากู คน คนฉลาดอ่ะ จะใช้เงินเนี่ยเขาต้อง คิดแล้วคิดอีกเงินเนี่ยเข้าใจปะ เขาต้องดูว่าสิ่งที่เราซื้อมา มันจะทำประโยชน์ได้หรือเปล่า ที่กูซื้อเนี่ยไม่ใช่ว่าจะซื้อมาอวดร่ำอวดรวยรถกูมันแปดปีแล้ว รถกูมันแปดปีแล้ว แล้วก็ซ่อมบ่อย แต่กล้องอ่ะ เฉพาะปีหกหกกับหกเจ็ดเนี่ยแม่ซ่อม Fortuner เปลี่ยนนู่นเปลี่ยนเนี่ยหมดไปห้าแสนน่ะรู้หรือเปล่า มันไม่คุ้มไง แล้วรถเก่าเนี่ยมันจะเปลืองน้ำมัน เข้าใจป่ะเพราะมันใช้มาแปดปีแล้ว มันไม่คุ้ม แต่ค่าซ่อมเราก็เลยจะซื้อใหม่เข้าใจป่ะอีสัตว์ พูดมาก บอกว่ามันซื้อไม่จริงหรอก อีแม่ค้าออนไลน์อ่ะที่มันซื้อคันหนึ่งสี่ห้าสิบล้านอ่ะมันเปิดเว็บพนันออนไลน์ มันมาขายของออนไลน์ก็เพื่อฟอกเงินเพราะว่าถ้ามันโดนยึดทรัพย์มันก็จะอ้างว่าเงินทั้งหมดเนี่ยไม่ได้มาจากเว็บมาจากมัน มันขายของออนไลน์เข้าใจปะ แต่เบื้องหลังของพวกมันเนี่ย คือเปิดเว็บพนันออนไลน์ ขายสินขายออนไลน์สินค้าเนี่ยเพื่อจะฟอกเงินเท่านั้นเอง ของฉันซื้อรถเพราะฉันมองว่ามันไม่คุ้มไว้ที่ว่ารถเก่า เพราะว่าตากล้องอ่ะเดี๋ยวก็ไอ้นู่นเสียไอ้นี่เสียเราก็เราก็ไม่มีความรู้เรื่องรถมันอาจจะโกหกเราก็ได้แล้วอมเงินก็ได้ หกหกกับหกเจ็ดหมดไปห้าแสน แล้วก็บอกว่า พ่อมันเอาไปซ่อมมันให้พ่อมันเอาไปซ่อมมันทำงานไม่ว่างแต่ไม่เคยเอาใบให้ใบไปเสร็จให้กูหรือไม่ก็ไปเขียน เขียนขึ้นมาเองไง แต่ถ้าเราอะซื้อรถใหม่ห้าปีไม่ต้องไม่ต้องซ่อม ศูนย์รับประกันห้าปีรู้หรือเปล่า แล้วจะที่ไม่ยอมซื้อเพราะอะไรจะรอซื้อรถไฟฟ้า แต่รอจนตอนนี้ ไอ้พวกแบรนด์ ดังๆเช่นโตโยต้า เบนซ์ แบบเป็นรถไฟฟ้าทั้งคันไม่มี มีแต่ไฮบริด ไฮบริดต้องวิ่งแบบ ไม่เกินสี่สิบกิโลอ่ะจะใช้ได้ แต่ถ้าวิ่งความเร็วเกินกว่านั้นมันก็จะเปลี่ยนไปเป็นน้ำมัน แล้วก็บอกไฮบริดไม่ดีมันเสียง่าย แล้วรถไฟฟ้าก็ไม่ดี อืม อันนี้สลิมลิงเดมอนเบอร์รี่ชามะนาว นี่คุณผู้ชม เพราะเมื่อกี้เรากินตีนไก่ใช่ไหมมันคือคอลลาเจนน่ะ มันมันน่ะ พี่แขกก็แถมให้ไง ฉันไม่ได้สั่งก็แถมมาให้ นี่สลิมลิงเดมอนเบอร์รี่ชามะนาว กินให้มันสดชื่น เวลาเรากินสปาเกตตี้สปาเกตตี้อุ่นนานแม่งก็เป็นก้อนหิน เมื่อวานสั่งพี่แขกมากินไง มาม่า มาม่า ผัดกะเพราไม่อร่อยเส้นมันเละ คือเหมือนกับว่าเขาแช่นานไปอ่ะแช่แช่จนเส้นเละกินไม่ได้เลย เส้นหักหมดเลยอ่ะ เนี่ย เจ็บแขนมากปวดแขนมาก อืม ว่าทำไม ไม่ฉีดไม่ออก เราต้องหันมาทางนี้